สวัสดีค่ะ สำหรับไพ่หมายเลข สิบสี่ Temperance นะคะ เราจะมาอธิบายลักษณะอาการของจิตนะคะ คืออาการที่จิตจะปรับกระแสหาเข้าหาความสมดุลที่ลงตัว จิตใจที่กำลังปรับสมดุลทางด้านอารมณ์ จิตที่ปรับกระแสพลังงานให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น จิตที่มีกำลังปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ การบูสต์พลังงานทางจิต การฟื้นฟูจากการทำสมาธิ ภาวนา เพิ่มสติ เมื่อเรามีสติรู้สึกตัว ความคิดอารมณ์อกุศลก็จะสลายตัวออก ทำให้จิตสงบขึ้น จิตใจสะอาดขึ้น การปรับสมดุลบ่อยๆ และสม่ำเสมอ กระแสจิตจะแปรสภาพไปสู่สภาวะที่ละเอียดขึ้น จิตลักษณะอาการเกิดดับแปรเปลี่ยนตลอดเวลา ถ้าเรารู้วิธีฝึกจิต กระแสจิตที่ฝึกมาดีแล้ว จะดึงพลังงานที่ดีเข้ามาหาเรา ชะตาชีวิตหรือภพภูมิของมิติ ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ร่างกายคนเราประกอบไปด้วยธาตุน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การฝึกจิตให้สะอาด ละทิ้งอกุศล ธาตุน้ำของเราก็บริสุทธิ์สะอาด ปรับสมดุลทั้งร่างกายและจิตใจ ความสงบมาก สังเกตความคิดและอารมณ์จะน้อย เป็นพลังงานที่ดีค่ะ ความคิดมาก อารมณ์มาก โดยเฉพาะอกุศล ความสงบจะน้อยนะคะ เป็นพลังงานที่ไม่ดี อยู่ที่เรานะคะ จะปรับกระแสจิตใจ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ที่ตัวของเราเองค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ